สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเสนอเมนูตำป่นปลาตำป่นปลาช่อน ใส่น้ำปลาร้า ต้มปลาแล้วก็สิ แกะปลาตำป่น โขลกใส่พริก พริกสดเด้อมื้อนี้เด้อ โขลกใส่พริกสดโขลกให้มันละเอียดแล้วก็หั่นหอมใส่ ก็สิแกะปลาใส่บัดนี้แกะปลาใส่ แกะปลาใส่โคก แล้วก็โขลกมันละเอียด ซอยหอมใส่ กันข้าว ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาน้ำเราต้มไว้น้ำต้มปลาร้านี่ใส่ให้โคกเด้อจ้ามันจั่งสินัว สิมีน้ำจักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย แล้วมันก็สิ มันก็สิเป็น ตำป่น ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งเด้อจ้ามันจั่งสินัว บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็โขลกมันเข้ากันจักหน่อย เราสิใส่น้ำปลาจักหน่อยเพราะว่ามันจางมันสิมีรสกลมกล่อมจักหน่อย หยอดหน่อยเดียวบ่ต้องหยอดหลาย เสร็จแล้วเราก็สิมาตักใส่ถ้วยเลยจ้าเตรียม ใส่ถ้วย อาหาร บ้านบ้านเรา ป่น ปลาช่อน